บั้งไฟล้านครับทีมงานซาอัมพร ไป ไปลูกไป ไปลูกไป ที่รี่เลยครับบั้งไฟล้าน
แล้วก็ขอขอบคุณท่าน
สุดยอดการเดินทางครับ
สมพร
ท่อแปดครับ
คุณสมพร
บั้งไฟล้านครับผม
ภาคพุทโธ กับน้ำไฟ
หมุนแต่ตองเลยนะครับ
ลาน พระพ่อมาทำการจุดถวายหลวงปู่ฟ้ามือ ขอบคุณขอบคุณ
ลากไปลูกลากไปลากไปลากไป ปาดมาทันโค้งเลยนะครับนี่ โยกเบรกทำงานครับทีมงาน ซาอัมพรนะครับบั้งไฟล้าน วางหางเรียบร้อยนะครับบั้งไฟล้านนะครับ สุดยอดของการเดินทางนะครับผมสุดยอดของการวางหางนะครับบังนี่
ขอโยกคอยหมุนตีถึงว่าแก
หางดีครับ
ลงแปดวัดเลย
ฉันนมแปดวัดเลย
โอ้ วัดสหายและฉันนุ่มรักพัดแก่แปดวัด
สุดยอดนะครับผมยังเผายังด้านนิดๆนะครับ
นี่นี่พี่น้องบังไฟบังบังไฟเดียวพอแดดนี่ จะลืม บังไฟเดียวพอแดดนี่
เบาครับเบาเบาตลอดเลยนะครับ
ลุงขยงนี่ลุงขยง
ควันยังหลากบางๆนะครับสำหรับทีมงานซาอัมพรนะครับผมไปลานมือนี้นะครับผม
จัดลงแปดวัด
มือนี้หางงามยังวะ ราคาร้อยเจ็ดสิบสองเพียงเพียง
เจ้าของรถกอไก่อ เจ้าของรถกอไก่อเจ็ดศูนย์สี่ห้าอุบล ขอให้ท่านได้ขยับรถด้วยท่านหลังจากทราบผลของเวลาเด้อ โอ้ยมันเป็นดีแต่จะมือ
หางขาดออกบ่ โซ่คือหางสีขาดเนาะ บ่ขาดว่าแต่ขาด เป็นควันมันจะหางมันสีขาด ลอยตำลมเคลื่อนตำลมเบาๆนะครับ
ของท่านรายการสลามพรนะครับ
ห่วยมันสี่ร้อยมาเท่าพี่บ่ มีโอกาสแล้ว
แต่เป็นไม่ก็ไม่เจ้าหนอนท่าน สำหรับพระอาจารย์ผู้นี้ ประเภทเหลาหางประเภทนั้นนี่ บางครั้งบางครั้งน้ำลมคักเหลาหางก็บ่เหลาท่าน
ราคาหวานเจี๊ยบเลยนะครับร้อยเจ็ดสิบสองเพียงเพียง
กับที่นี่นะเอาบังไฟไปซอยทางชุมชนหัวเมืองบังไฟแตกปีหน้าเสียไปไหมเนี่ย
ลอยตำลมเคลื่อนตำลมเบาๆนะครับบั้งไฟล้านนะครับหมุนรอบ ซาๆนะครับ
กรรมการดีมากๆนะ อ่าสองหารเลยเด้อสองหารเลยเด้อท่านเด้อ อ่าหากว่าท่าน จะ อยากจะชุดบังไฟไม่แล้วเลยท่านจะต้องขึ้นสองหารท่าน
ตอนนี้ประมาณสามสิบห้าองศานะครับ บั้งไฟ ตอนนี้ประมาณเหลืออยู่ยี่สิบองศานะครับ บั้งไฟล้านนะครับผม เดี๋ยวที่ลองซูมเบิ่งครับโอ้ยซูมบ่ได้นะครับ
กับพี่น้อยน้องพี่เด็กแล้วก็ให้โยกกากขอท่านเตรียมใบของไม่น้อยนะครับ นำบังไฟมาจุดสวยจุดถวาย หลวงพ่อหลวงปู่ฟ้ามืด ขอให้ท่านเตรียมใบ
นี่นะครับประมาณ
คอยเคลื่อนคอยยกลงเบาๆหัวด้านขวาหาด้านซ้าย
ยี่สิบองศานะครับบั้งไฟล้านนะครับ ทีมงาน
สองร้อยหกสิบผ่านไป
สองร้อยหกสิบผ่านแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ
ผลงาน ท่านอาจารย์สร้างพร กับทางพ่อแดงนะครับปอนซ่อนอย่างกับท่าน ปอนซ่อนสนามบังไฟนะครับพื้นที่นี่สุดยอดนะครับ
นี่นะครับประมาณสิบองศานะครับ
ขอบคุณท่านท่านสจเดียว ขอบคุณท่านท่านสส
นะครับประมาณ
นาเทีย
ใกล้สิเริ่มกระทบป้ายใหม่แล้วนะครับ
หรือว่าสุภาพรสลับสี คอยยกคอยลดระดับ ตามลงมา
ตามลงมา เติม
ท่านครับ
เวลาครับ
สามร้อยสองสามร้อยสอง
สามร้อยสองวินาทีนะครับสามร้อยสองวินาทีบั้งไฟล้านซาอัมพรนะครับผม